พูดจากประสบการณ์ล้วนๆของคนทำร้านอาหาร ผ่านมา สิบ กว่าปี เคยทำเชฟมาทั้งหมด สามสิบ ปีนะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่ทำร้านอาหารฟังซาโจ้นิดหนึ่งนะครับหนึ่งนะครับ คุณต้องมีคุณธรรม การมีคุณธรรม การเป็นคนซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมา ทั้งกับลูกค้าทั้งกับพนักงานนะครับ ยึดให้มั่นครับ ซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมา ขายของราคาไม่แพง เอาพออยู่รอดนะครับ พนักงานก็มีรายรับที่โอเคที่ดีนะครับ ตัวร้านเราก็ต้องอยู่ให้รอดนะครับสามฝ่ายอยู่ได้แล้วองค์กรจะเกิดความสมัครสมานสามัคคี แล้วตัวคุณก็จะพาองค์กรไปนะครับ ก็ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คือสำหรับมือใหม่นะครับนะครับ ยึดหลักคุณธรรม ความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมา รับรองคุณจะผ่าน